ลิส เธอรู้เรื่องนี้หรือยัง เรื่องอะไร ก็คู่รักใหม่ในโรงเรียนน่ะ
ใคร
พี่บอสของแก
กับเด็กใหม่
ใช่ นางคบกันแล้ว <laughs> นี่เธอยังไม่รู้เรื่องฉันใช่ปะโทษทีอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ฉันนึกว่าฉันบอกกับเธอไปแล้วฉันมีแฟนแล้วอ่ะน่ารักมากด้วยนะ
ยัง ฮะ จริงดิ
หล่อเลยล่ะ รู้ไว้ซะแต่บอสก็เทียมไม่ติดอ่ะไม่ได้หรอกเขากับฉันน่ะอยู่คนละประเทศเขาอยากจะมาออกเดทแต่ติดโควิดเลยทำได้แค่โทรหา
อยากเจอ อ๋อ
ขนาดพูดว่าช่วงเนี้ยฉันไม่ค่อยมีเวลาก็ยังจะ message มาจูแค่นาทีว่า he love me so much เขาเต้นเก่งแรปก็เป๊ะแถมหล่อระดับโอปป้าบางทีไม่มีเวลาก็โอนเงินมาแทนคำว่าขอโทษ
อ่าฮะ โอเค
โอ้ยเต้าน่ารักเงี้ยใครมันจะไปกล้ากดบางทีกระเป๋าแบรนด์โปรดมาส่งหน้าบ้านฉันยังอุทานอุ้ยไว้ พูดไม่ฟังบอกกี่ครั้งว่าฉันก็มีตังค์ซื้อแต่เขาก็ยังเราหรือว่าอยากจะซื้อรุ่นนี้ให้ฉันให้ได้
อ่าฮะ
หมดโควิด พี่เขาคิดจะพาฉันไปฮาวายฉันก็แบบโอเคได้แต่ว่าในใจ daddy จะให้ไหมนะโอ้ย
เออ
in love สุดๆเลยอะโทรมาละ 안녕.